ก็สวัสดีเพื่อนๆ ก็ให้แลระบบน้ำกระถาง ตัวแรก ตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก็มันป้องกันมดแมลง ก็เปิดมาใช้ได้ มันก็มีทางหลบไปเก็บที่เดิม ก็เลยอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็เปิดใช้งานแบบนี้ ก็เอาไปรดต้นผัก กระถางนี้กับข้างในก็คือมันจะเก็บอยู่ข้างล่าง ก็เดี๋ยวยกกระถางนี้เลย จะมีท่อน้ำเข้าไปเก็บน้ำข้างใน ก็อันนี้ก็ไว้สำหรับปลูกถั่วฝักยาวแตงกวา บวบหอม ก็เป็นหลังคาสลิม ติดตั้งได้ ผมออกแบบให้พื้นซีเมนต์หน้าบ้าน หรือว่าพื้นดิน ปลูกผักได้ จากนี้ไปอนาคต ถึงระบบน้ำชั้นข้างล่างก็ มันก็ป้องกันมด หอยทาก จิ้งหรีด ตั๊กแตน ปลวก อะไรหลายๆ ชนิด ก็คือไม่ให้กัดกินต้นผักได้ อำนวยความสะดวกให้ครบวงจรนะครับ ก็ต่อไปจากนี้ก็เดี๋ยวก็มีขายนะครับ ก็ทดลองใช้มาหลายปีแล้ว ก็ส่วนตัวนี้ก็ไว้สำหรับปลูกถั่วฝักยาวได้ ต่อเสาขึ้นมายาว ก็เป็นสลิม ซึ่งก็เหมือนจุดนี้ก็แยกชิ้นส่วนประกอบได้ประมาณมากกว่า 50 ชิ้นนะครับ มากกว่า 50 ชิ้น แยกชิ้นส่วนประกอบ การยกจะไม่หนัก ก็ปลูกผักง่ายจริงนะครับ เพื่อนก็มาแลเพิ่มเติม เดี๋ยววิธีการผลิต เดี๋ยวผมค่อยลงวิดีโอใหม่อีกชุดนะครับ ก็ให้เพื่อนๆ ได้พักแล้วก็จบคลิปนี้นะครับนะ สวัสดีครับ